สวัสดีครับ การกระโดดเป็นองค์ประกอบหนึ่งของกีฬาเชียร์ลีดดิ้ง หลายท่านอาจยังสงสัยนะครับว่าการกระโดดนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้เรามาทำความรู้จักสำหรับการกระโดดกันเลยครับ การกระโดดหรือการ jump ในการแข่งขันกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเป็นการโชว์ทักษะความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ประกอบกับความยืดหยุ่นของร่างกาย เมื่อนักกีฬามีความยืดหยุ่นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมาก จะสามารถทำท่ายากในการกระโดดได้ดี ซึ่งท่าของการกระโดดนั้น สามารถนำเทคนิคของยิมนาสติกเข้ามาเป็นส่วนประกอบได้อีกด้วยครับ หากเราได้ชมการแข่งขันกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเราจะเห็นถึงความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของร่างกาย ซึ่งในการกระโดดนั้นมีความยากง่ายที่แตกต่างกันไป จำไว้นะครับ หากดูเชียร์ลีดดิ้งให้สนุกใช้สปิริตในการชมครับผม
Jump, hit, run, jump, hit.